สวัสดีครับทุกคนนี่คือช่วงอวยอนิเมะ ช่วงที่จะนำอนิเมะที่เคยดูมาอวยให้ทุกคนฟังและขายให้ทุกคนอยากดูนะครับ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การสืบสวนนะครับลึกลับ การหาคนร้ายอะไรอย่างนี้นะครับชื่อเรื่องว่า Boku dake ga inai machi หรือว่า Erased Revival ย้อนอดีตไขปริศนานะครับ นี่คือเรื่องราวของฟูจินุมะซาโตรุชายหนุ่มวัยกลางคนที่ไม่ค่อยจะมี passion ในชีวิตสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวของซาโตรุเนี่ยได้ทำงานเป็นพนักงานส่งอาหารที่ร้านพิซซ่า โดยไฮไลท์ของอนิเมะเรื่องนี้นะครับคือเจ้าตัวของซาโตรุเนี่ยจะเป็นคนที่สังเกตเห็นปรากฏการณ์ที่เจ้าตัวจะเรียกว่า Revival นั่นเองนะครับ ปรากฏการณ์นี้เนี่ย จะทำให้เวลาถูกย้อนกลับไป 1-5 นาที ก่อนเกิดเหตุร้ายอะไรบางอย่าง ทำให้เจ้าตัวซาโตรุนะครับมองเห็นเหตุการณ์พวกนั้นอีกครั้งหนึ่ง และซาโตรุก็จะหาวิธีแก้ไขยับยั้งหรือว่าหลบเลี่ยงเหตุไม่ดีเหล่านั้นให้ได้นะครับ ซึ่งไอ้ปรากฏการณ์นี้แหละครับทุกคนที่ มันเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เลย เริ่มต้นที่คืนคืนหนึ่งนะครับ ฟูจินุมะซาจิโกะหรือว่าแม่ของซาโตรุเนี่ยดูข่าวเกี่ยวกับคดีการลักพาตัวนะครับ และทำให้นึกถึงคดีเมื่อ 18 ปีก่อนในตอนที่ซาโตรุยังอยู่ป.5 นะครับ เนื้อความของคดีก็คือเพื่อนร่วมชั้นของซาโตรุ2คนเนี่ย ได้ถูกลักพาตัวไป หนึ่งในนั้นคือฮินาสึกิคาโยะเป็นเด็กผู้หญิงที่ซาโตรุเป็นคนสุดท้ายนะครับที่เห็นคาโยะก่อนที่จะเกิดเหตุการลักพาตัวเกิดขึ้น ทำให้ซาโตรุในตอนนั้นเนี่ย โทษตัวเองว่าถ้าหากวันนั้นเขาชวนเธอกลับบ้านไปด้วยกันเนี่ยก็คงจะไม่เกิดเหตุร้ายเหล่านี้ขึ้น ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายคือชิราโทริจุนเด็กวัยรุ่นที่ชอบเข้าหาเด็กประถมซึ่งซาโตรุในตอนนั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นเองเช่นกัน ซาโตรุในวัยเด็กนะครับปักใจเชื่อว่าชิราโทริจุนเนี่ยไม่ใช่คนร้ายหรอกเพราะว่าเขาเนี่ยมักจะให้กำลังใจกับซาโตรุเสมอๆในการใช้ชีวิตนะครับ ทำให้มันปักใจเชื่อได้ยากว่าแบบ คนที่นิสัยแบบนี้เหรอจะเป็นคนร้ายฆ่าเด็กซะเอง พอคุณแม่พูดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับซาโตรุเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่นะครับจนเย็นวันถัดมานะครับซาโตรุกับแม่ก็ได้ไปซื้อของ ที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเพื่อมาทำกับข้าวเย็นกินกัน แต่ว่าจู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์ revival ขึ้นทำให้ซาโตรุกับคุณแม่เนี่ยต้องช่วยกันมองหาสิ่งผิดปกติ แม่ของซาโตรุนะครับ เห็นผู้ใหญ่คนหนึ่งกำลังจูงมือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปขึ้นรถ แต่สุดท้ายเด็กคนนั้นก็ไม่ได้ถูกพาขึ้นรถไปด้วย ซาจิโกะรู้สึกคุ้นเคยกับเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็คุ้นเคยกับสายตาที่ผู้ใหญ่คนนั้นใช้จ้องมอง เธอหรือว่าจ้องมองมาที่ซาจิโกะนะครับทำให้ซาจิโกะเนี่ยรู้สึกระแคะระคายแล้วก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวว่าเฮ้ยเรื่องเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีลักพาตัวเมื่อ18ปีก่อนก็ได้นะ จนสุดท้ายเนี่ยซาจิโกะ ก็ปะติดปะต่อเรื่องราวจนสามารถรู้ตัวคนร้ายที่แท้จริงของคดีเมื่อ18ปีก่อนจนได้ แต่ก่อนที่เธอจะได้บอกกับตำรวจหรือว่าบอกกับซาโตรุนะครับ ซาจิโกะถูกชายปริศนาฆ่าปิดปากนะครับ เมื่อซาโตรุกลับมาจากที่ทำงานและพบว่าแม่ของตนถูกฆ่าจึงตกใจแล้วก็สติแตกครับและถูกเพื่อนบ้านเข้าใจผิดว่าเป็นคนร้ายที่ฆ่าแม่ตัวเอง ในเสี้ยววินาทีที่ซาโตรุกำลังสิ้นหวังนะครับก็ได้ปรากฏผีเสื้อสีฟ้าขึ้น นั่นคือปรากฏการณ์ Revival ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้จะเป็นปรากฏการณ์ Revival ที่เปลี่ยนชีวิตของซาโตรุไปตลอดชีวิตเพราะมันได้ย้อนเวลาพาซาโตรุกลับไปในปี 1988 หรือก็คือ 18 ปีที่แล้วซึ่งเป็นปีที่ซาโตรุกำลังเรียนอยู่ชั้นป .5 หรือก็คือปีที่เกิดคดีลักพาตัวเด็กประถมที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นของซาโตรุนั่นเอง การย้อนเวลากลับมา 18 ปีทำให้ซาโตรุเริ่มเอะใจได้ว่าไอเหตุการณ์ที่แม่ตนเองถูกฆาตกรรมอาจเกี่ยวข้องกับคดีลักพาตัวเมื่อ 18 ปีก่อนก็ได้ดังนั้น Revival จึงพาซาโตรุกลับมาเมื่อ 18 ปีที่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่เขาจะทำได้ในตอนนี้ก็คือ การสืบหาว่าคนร้ายตัวจริงนั้นคือใครกันแน่ ซาโตรุจะสามารถใช้โอกาสในการแก้ไขอดีตครั้งนี้เปลี่ยนชะตากรรมชีวิตตนเองได้หรือไม่ติดตามใน Erased Revival ย้อนอดีตแก้ปริศนาสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นอนิเมะแนวสืบสวน แนวลึกลับที่ ค่อนข้างสนุกเลยครับเพราะว่า มันได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเช่นอย่างที่ต้นคลิปที่ผมได้พูดไปก็คือพระเอกของเราหรือว่าซาโตรุเนี่ยไม่ค่อยมี passion ในการใช้ชีวิตเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ว่าพอเกิด Revival ที่ย้อนเวลากลับไป 18 ปีอะ มันเหมือนกับว่าได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงวัยที่เรามี passion ในการใช้ชีวิต มากๆก็เพราะว่าเป็นช่วงวัยเด็กอะเนาะ มันทำให้ตัวละครได้เกิดการเรียนรู้แบบว่า นึกได้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยสนุกกับชีวิต เคยมีความสุขเคยชอบที่จะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแถมมันแบบว่ามันมีความขายฝันเล็กๆตรงที่ เหมือนการที่ได้ย้อนเวลากลับไปใช้ชีวิตในวัยเด็กก็คงเป็นความฝันของหลายๆคนใช่ไหมเหมือนที่ทุกคนแบบว่าอยากกลับไปเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบดูแล้วก็รู้สึกมีความสุขดีนะครับ ส่วนปมหลักของเรื่องที่ว่า ใครเป็นคนร้ายกันแน่ผมว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เดายากขนาดนั้นคนที่ดูแนวนี้มาเยอะๆอาจจะเดาออกได้ตั้งแต่ตอนที่2ตอนที่3เลยมั้งครับ เพราะว่าแบบผู้ต้องสงสัยอ่ะมันจริงๆมันมีไม่กี่คนอะ แต่ที่สนุกคือมันจะค่อยๆเฉลยทีละปมแล้วก็มันไม่ซับซ้อนมากเราสามารถคิดตามได้นะครับรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเรียบง่าย แต่ว่าเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับซึ่งรู้สึกว่ามัน พอจะจับต้องได้ดีอะไรเงี้ย เหมือนดูแล้วคิดตามได้ ก็สนุกไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมค่อนข้างชอบส่วนนี้มากๆแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือความตื่นเต้นว่าพระเอกอ่ะจะช่วยพวกเด็กที่เป็นเหยื่อของฆาตกรได้หรือไม่ซึ่งโดยรวมแล้วอ่ะผมแนะนำให้คนที่ชอบแนวนี้ดูเลยนะครับเพราะว่ามันสนุกมากจริงๆสามารถดูเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้จากแอปตัว N สีแดงชื่อดังนะครับมีครบ12ตอนซับไทย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการอวยไว้แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันอวยอนิเมะคลิปหน้าสวัสดีครับ